เจ๊เจ๊ไปช่วยแล้ว เออ จะ จะจะจะ จะจะเชลเรียกเหรอ พอมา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 แล้ว ใช่เลย แล้ว คุกกี้ ให้เดินบนเรือใช่ไหม เรือเรือจอดแล้ว อะไร มา ทำแล้วเสร็จแล้ว ตุน ตุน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 เว้ย เนี่ย ยายา
จ้า
ยายาคะ
จ้า
อัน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 นี้มีผมสั้นไหม
ผมยาวตัวนั้น
ผมสั้นไหม
ผมยาว
สั้นไหม
ไม่สั้นยาว
สั้นยาว สั้นดูเหรอสั้นด้วยเหรอ เจ้าชอบหัวเราะชันเชด้วยเหรอ
ค่ะ อ๋อ ยาวเหมือนผมลาพันเซล
ตุ้งตุงตุ้งตุง อาปิโก้จับมือหน่อยอาปิโก้
เย็นอยู่อ่ะ
อาปิโก้จับมือหน่อยตุ๊ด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 ไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย
มันมันมันนี่นาใหม่นะคะ จี้
เป็นนางเงือก นางเงือกอะไรนะ
นางนี้อาริกาค่ะ
เงือกอาริยา
มีมีมี ยัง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  คุกกี้กดอะไรขึ้นคะ ขอจับมือหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ตุ๊กตุ๊กขอค่ะ
ถ้าพอแล้วบอกย่านะ
ปิ๊บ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 
ถ้าพอแล้วย่าจะพาไปอาบน้ำ
ปิ๊บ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  จุ๊บหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
อืมนง
ทำปากยังไงเวลาจุ๊บทำปากยังไง
อืม อืม